หมับเข้าให้สวัสดีครับวันนี้เปิดแปลกจัดโอ้โหคือแบบว่าเมื่อกี้ไปเห็นสิ่งหนึ่งในแอปหนึ่งมาเว้ยแล้วรู้สึกว่ามันแบบว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะมันแบบไอ้ที่กูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าแอปนี้จะมีสิ่งนี้อยู่ด้วยเลยแบบรีบจัดไม่ได้แต่งตัวไม่ได้เหี้ยอะไรเลยคือแบบเนี่ยใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วก็เปิดกล้องถ่ายแม่งเลยอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าอะไรก็คือเป็นแอปซื้อของออนไลน์แอปหนึ่งเว้ยพูดไปเลยก็ได้เป็นแอปซื้อของออนไลน์ lazada หรือว่า Shopee หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยแหละเพิ่งเคยเห็นว่ามีอาหารขายใน lazada เว้ยคือแบบงงจัดอันนี้คือแบบความรู้ใหม่เลยนะเพื่อนๆอาจจะรู้มาแล้วตั้งแต่สั่งของแบบอะไรพวกนี้มาก็จะมีพวกแบบว่าราวตากผ้าของใช้ของอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่ามีอายุการใช้งานยาวๆ search ไปเจอของกินเฉยของสดด้วยเฮียพี่ไนท์มาพี่ไนท์ไปส่งของมานะครับคราวนี้กูไปเจอมาเมนูหนึ่งเว้ยคือเมนูหมูให้กล้องดูมีหมูชาชูขายไอ้สัตว์คืองงจัดมีได้ไงวะแล้วดูดิอย่างเยอะเพื่อนๆดู คือแม่งเยอะมากเว้ยเป็นยังไงวะเนี่ยแล้วมันจะไม่บูดเหรอวะมันจะไม่เสียเหรอวะใช่ไหมนี่แอลให้ดูว่าไปเจอหมูชาชูใน lazada มาเว้ยมันไม่เสียเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยสั่งของสุกๆจาก lazada เลย
ถ้าเราส่งอย่างเงี้ยก็คืออย่างน้อยก็ต้อง3วันแล้วใช่ไหมแล้วมันอยู่ในกล่องมันจะไม่เสียเหรอวะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมากดสั่งเลยนะหมูกรอบชาชูสุรัตเป็นหมูชาชูสุรัตอร่อยกรอบนอกนุ่มในไซส์ L เย็ดเข้มีไซส์ด้วยช่างแม่งละขี้เกียจอ่านอยากรู้ว่าสภาพตอนมาจะเป็นไงสั่งเลยดีกว่าโอเคครับเราได้ชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วรออีก3วันมาส่งไว้เจอกันอีก3วันข้างหน้าครับไป หมับเข้าให้และในที่สุดวันที่รอคอยเราก็มาถึงนะครับวันที่หมูชาชูมาส่งนี่ดูด้านไหนดีเนี่ยนี่หมูกรอบหมูชาชูคล้ายๆหมูกรอบแหละหมูกรอบแหละมั้งโอเคก็มาดูกันว่าข้างในบูดหรือยัง
<laughs> จะกินได้ไหม
3วันนะตัวเองเขาสั่งเมื่อวันจันทร์วันอังคารมั้งเดี๋ยวหากล้องวางดีๆก่อน
รถชนแน่
หมากัด เสียงหมาเคอรี่มาส่งตอนประมาณ4 โมงเย็นแล้วเขาก็เพิ่งกลับมาจากออฟฟิศก็เย็นแล้วก็เลยได้กินมาเป็นมื้อค่ำ
ๆใช่อยากกินกับตำมะฮุ่ง
ลองมา unbox เลย
มันสิเน่าอยู่ซั่นบ่
ไม่แน่นะเว้ยแต่แน่นหนาแน่นหนาทะเดง อุ้ยน้ำจิ้มน่ารักน้ำจิ้มดูขวดน้ำจิ้มตัวเองอุ้ยน้ำจิ้มน่ารักนี่มันแพ็คมาแบบไม่มีอากาศเห็นไหมแต่มันไม่เห็นกรอบเลยวะไม่กรอบเลย แข็งนี่มีคู่มืออยู่นี่เขาให้คู่มือมาด้วยเดี๋ยวเขาอ่านให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันให้นำหมูกรอบไปทอดก่อนใช่ต้องไปทอดอีก
เฮ้ยเบิ่งเขาซีนมาแบบว่าเป็นแบบ
สูญญากาศไง
เออ
ตัวเองทอดให้หน่อย
ไม่คิดว่ามันสิเน่าบ่
ไม่แน่แค่ออกมาจะเน่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือต้องทอดอีก15นาทีแล้วค่อยกิน
ขอเดา
ไปเริ่มกรรมวิธีการทอดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาสั่งแก๊ปกินส้มกับส้มตำใช่ไหมเดี๋ยวเขาสั่งแก๊ปมาให้แต่ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าแบบไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
คือ
ไม่รู้จะพูดอะไร
หล่อนว่ะ
ร้อน หอมจัดอะ
ไม่เหม็นใช่ไหม
ไม่มีคำว่าเหม็นแต่มันไม่กรอบอะมันยังเป็นหนังนิ่มอยู่โอ้โหดูอันนี้ โอ้ว้าวเยอะมากเยอะมาก
อุ้ย อันนี้มันต้องฟูมากแน่ๆเลยอะ
ใช่ไหมมันแบบ
ใช่
โอ้เย
เว้ยอยากกิน่ข้าว
โอ้ ไอตัวเองทอดเขาเดี๋ยวเขาล้างมือกันเดี๋ยวเขาถ่ายให้ตัวเองทอดแล้วกัน
เออ
โอเคต่อไปก็เป็นกรรมวิธีการทอดเริ่มขั้นตอนการใส่น้ำมันไปแล้วตอนนี้โอ้ โอ้ เสียงมันแบบ แน่นๆมากกลิ่นหอมด้วย หอมจัดตอนนี้พี่นายได้ทำการใส่โอ้ย2 ขวดเลยเหรอ
มันต้องให้ท่วมอ่ะมันสิสุกบ่เท่ากันไหม
อ๋อสุกไม่ทั่วถึงอ๋อโอเค
เออมันสิสุกบ่ซ้ำกันอ่ะก็ต้องแบบเราก็ตั้งไฟกลาง
อ๋อเราก็ตั้งไฟกลาง
ถ้าเราตั้งฮ้อนไปเลยจั่งซี้มันถ้าเอาใส่มันก็ซ้ำฮ้อนสุดตัว
อ๋องั้นก็ไฟกลางไป
เออก็เอาไฟกลาง
800 คิดว่าได้ยัง
น่าจะได้แล้วแหละ
เหรอได้กันกี่ครั้งละ
ก็
<laughs>
ทำไม
ต่อไป <laughs> ใส่หมูค่อยๆนะตัวเองเพราะว่ากระเด็นโดนเขาแน่เลย
หั่นบ่หรือว่าอยากกรอบนอกนุ่มใน
เรามี2อันละเราทำ2แบบได้ไหม
ถ้าเราอยากกรอบหมดเราก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแต่ถ้าชอบแบบกรอบนอกนุ่มในเขาเขียนไว้ว่าให้หั่นเป็นชิ้นใหญ่
ก็ทำ2แบบเลยค่อยๆนะ โอ้โหนึกว่าจะซ่าเงียบกริบ <laughs> มันต้องเอาหนังลงปะหรือยังไงวะเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
อันนี้คือถ้ามักกรอบๆกันเนี่ยก็หั่นเป็นแบบตอนแบบนี้มันจะได้กรอบให้ทั่วถึง
อ๋อ ว้าวดู
อุ้ยแบบมันหอมอะ
เออดีอ่ะ
หิวข้าว
โอ้ยโอ้เย่ โอ้เย่
ภาษากลางเรียกว่าอะไรอันเนี้ย
อันไหนทอดหมู
อัน เดือดมันเดือด
อะไรอ๋อมันเดือดมันเดือดผุด
แต่ว่าที่บ้านเขาฮ้องว่ามันฟด
ๆมันฟด
เออ
แสดงว่ามันเดือดผุดๆถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยเย็ดแม่กูฟดแล้วนี่คือกูเดือดแล้วนะอะไรเงี้ยจริงวะเนี่ยกูฟดสุดๆกูฟดสุดๆแล้วนะ
<laughs> เออ ใช่ <laughs> บอ ไม่มันใส่ได้แค่กับการเฮ็ดอาหาร
อ๋อโอเค
ถ้าโมโหก็แบบเออกูศูนย์เออจะไปเว้ากับผู้ใดเด้อเดี๋ยวอายเขา
กูศูนย์ <laughs> นี่คือท่ารอหมู ชื่อท่าว่าพระวันอังคาร
ไม่ไหนวันอังคาร
ในวันอังคาร
เฮ้ยตกนรกพวกเนี้ยต้องตกนรก
แล้วเขาก็กำลังถ่ายสตอรี่ของเขาโดยท่านอนทำอาหารที่ไหนนอนทำวะเนี่ยสุดเจ๋งสุดปังไม่มีใครทำได้นอกจากไฮโซไนท์นะครับ
นี่ <laughs> เขานั่งรอหมู ทำไมถึงเศร้าขนาดนั้นน่ะ
ลุ้น มันจะกรอบจริงอย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่าคุณดูนั่นสิ
<laughs> อย่าไปคนมันดูร้าย
โอเค
ให้มันแช่ไว้
เนี่ยเขาพอไม่ให้คนปุ๊บมือก็ว่างเขาก็ทำได้แค่เนี้ยนั่งมอง
เอา <laughs>
เหมือนโดนสะกดจิตระหว่างรอเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการขาคอมเมนต์กันมาเยอะว่าเป็นยังไงบ้าง
ขาเป็นยังไงบ้างคะ
ยืนแบบไม่ต้องใช้ไม้แล้วก็ เดินแบบไม่ต้องใช้ไม้แต่จะกระเพกนิดนึง
ไม่ได้
โดนด่าแล้วกูนั่งดีกว่า
ไม่ได้ยังเดินแบบไม่ใช้ไม้ไม่ได้
ใช่ตอนนี้ยืนอาบน้ำได้แล้วนะ
เพราะว่ากระดูกมันยังอ่อนอยู่อะต้องใช้ไม้ค้ำอยู่
ไอกระดูกอ่อนมึงน่ะไอกระดูกอ่อน
เอออย่าเพิ่งทำแบบนั้นกลัวแบบว่าขามันจะไม่เท่ากันแล้วก็ชอบเหลือเกินชอบเดินแบบไม่มีไม้อะ
ก็ชอบอ่ะก็
เว้าบ่รู้เรื่องหมอเขาบอกนะ เคยตายไหม
มับเขาให้ เสร็จแล้วโอ้ยหมูชาบู หมูชาชู
ยังพูดออกมา
เอาไม่รู้เลยนะดิ
ให้ดูความฟังเสียงกรอบก่อน ไม่มีเลยครับมีแต่เสียงโต๊ะ
มีแต่เสียงมีด
ไอ้เหี้ยที่ร้านจะมีน้ำจิ้มให้2แบบอันนี้ก็คือน้ำจิ้มแบบ
เป็นซอส
เป็นซอสนึกถึงอารมณ์เราไปกินข้าวหมูแดงหมูกรอบเนาะจะได้ซอสอย่างนี้มาแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเปรี้ยวๆแหละอันนี้จะเป็นซอสเหมือนข้าวขาหมูโอ้ชิ้นแรกก่อนเลยนี่ อ๋อนี่ดิดเดี๋ยวดิดให้ดู โอ้ย
หนังโป๊ก
อ่ะ
อื้อหือ
อืม
อื้อหือ
อืม
เกินไปอ่ะ
น้ำจิ้มดีจัดน้ำจิ้มหวานดีมาก
ขอซอยได้บ่
นี่น้ำจิ้มเปรี้ยวใส่ได้
มันต้นใหญ่โพด
เนี่ย อืมอืม
อุ้ย
อืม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 
ทำไมต้องสะดิ้งขนาดนั้น
อร่อย
ถ้าเปรียบเทียบกับหมูกรอบ เหมือนกันไหม
เหมือนกันเป๊ะไม่ต่างกันเลย
อ้าวจบเลยอย่างนั้นนะ
จบเดี๋ยว
และชาชูคืออะไร
มันไม่คำหมูชาชูคือกินแบบหมูเปล่าๆอย่างงี้ป่ะแต่ถ้าหมูกรอบคือเอาหมูไปใส่กับข้าว
ข้าวหมูกรอบไง
ใช่ป่ะล่ะมันเรียกให้ดูดีเฉยๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้คือตั้งแต่เริ่มคลิปมากูเถียงกับเอ้ยเรื่องนี้ทั้งคลิปเลย
อันนี้มันมัดไงมันจะมัดให้มันเป็นกลม
อ๋อใช่มัดมาเนาะ โอ้ย หมูอร่อยจัด อืม
ลองกินกับตำบักหุ่ง
อืม
แล้วก็กับผัก
ตำแบบหุ้มแบบแน่นๆเลย ปลาร้า
โอ้ยดี
ส้มตำนี้สั่งมาจากร้านตำมั่วร้านตำมั่วที่อยู่บนห้างอ่ะ
แล้วดู
นี่ถ้าเกิดจะซอยต้องซอยอันใหญ่เพราะว่าเราทอดแบบกรอบนอกนุ่มในอันนี้คือทอดแบบแห้งแห้งทั้งชิ้น อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในตัวเองต้องหั่นตัวเองต้องซอยอันนี้ให้เขา โอ้ใหญ่ โอเคเท่านี้พอละ โอ้โหมี texture อันที่แบบว่าเราทอดทั้งชิ้นนะข้างในจะขาวเห็นไหม ดูดิ โอ้โหเหี้ยแม่ง
อันนี้ที่เรา
อันนี้คือทอดแยกนี่เขาหยิบให้ดูอันนี้คือทอดแบบตัดเป็นชิ้นแล้วค่อยทอดอันนี้จะรู้สึกว่าเหนียวว่ะนี่เอาเลย
อืม
oh yeah โอ้ย
มันฮอนเด้
โอ้ยร้อนดิร้อนร้อนร้อน ทั้งชิ้นเลยแล้วกันไม่ไหวละ โอ้โหวิว โอ้ยจุยซี่
เฮ้ยมันดีมากเลยนะกินกับตำบักหุ่งอ่ะ
อืมอืม อืม แบบนี้อร่อยกว่าตัวเองตอนนี้คือแบบข้างหลังกล้องนี่คือคนเยอะมากมีของจื้อมีจอนมีแอลแซมีไอหมูหยองเอาเลยเอาเลยมาซัดกัน
ไม่เราน้ำจิ้มอันดำๆมันแซ่บดีเดีย
ผสม ผมหิวขึ้นประมาณ300%
อันไหนอร่อยกว่ากัน
โอ้โห
อันนี้ มันหวานอร่อย
อันนี้กรอบจัดมาเหยียบแน่เหยียบแน่
จอนลงมาเอา
ข้างไหนกรอบ หืม
เอาเลยค่ะ
อุ้ยหีนะ
อยากทำแบบนี้มานานแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
<laughs> บ้านนี้ใช้มืออยู่แล้ว
กัดนะอันเนี้ย
กรอบป่ะ กรอบจัดเลยใช่ไหม
นี่ เจอ
อันเนี้ยกรอบอันนั้นมันจะกรอบนอกนุ่มในเนี่ยอันเนี้ยอันนั้นขาวๆอ่ะ
กิน แบบชิ้นเนี่ยกินแบบชิ้นใหญ่
เนี่ย
กินแบบชิ้นใหญ่แม่งแบบแม่งสะใจเฮีย
อันนี้แล้วกัน
เต็งเต็งหั่นชิ้นนี้ให้หน่อย
อืม
โอ้ยตอนเนี้ยส้มฮะ
พี่ดิว เราใช้มือเดี๋ยวมันจะเป็นนี่เป็นดราม่า
เราล้างมือก่อนมากินข้าวแล้ว และเราก็ไม่ได้ไปไหนยกเว้นออฟฟิศกับบ้านกูและพวกนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันยกเว้นออฟฟิศกับบ้านกูเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าถ้าใครออกไปที่อื่นห้ามเข้าบ้านหลังนี้
ใช่โดนแบน
โดนแบนนะจ๊ะ
นี่นี่แบบ
คนคนคนไหนกระซิบมึง
เนี่ย
อืม
แน่นๆเลย
ซอส
อืมชิ้นนั้น
โอ้โหกูชอบน้ำจิ้มดำนี่มากเลย
อื
อืม
มกรุบกรับกรุบกรับ
ก็นะ
อืม อืม
เอาซ้อนคน
อืม
ข้างใต้ขึ้นมามันคลายเครื่องแล้วต้องถึงอะ
อืม
ขายเครื่องแล้วน้องถึงคืออะไร
คลายเครื่องแล้วข้างถึงนะหมายถึงว่า
ไอ้น้ำมันอยู่ข้างใต้ไปแล้วมันข้างบนน่ะมันแห้งแล้ว
อืม ข้างบนมันจืดแล้ว
มันคลายเครื่อง
อืม
โอ้ย อร่อยอ่ะ
โอ้ย กูรักหมูชาชู
เออพี่
เนี่ยเดี๋ยวก็
สั่งมาเพิ่มเลย
อาปังหมัวปัง
หมูยอมึงแบบโคตรปีศาจอ่ะอยู่ในความมืดแล้วก็แบบแดกไม่หยุด
ก็ดี
ใครบอกว่าเรากินมุมมามกินเจ้าแจ๊เสียงดังปากอะไรอย่างเงี้ยพี่เดียวตอบไปว่า
อ่า เสือก
<laughs> ไม่ใช่เสียงมันอยู่ใกล้ไม้
ใช่มันอยู่แค่นี้เองนี่เนี่ย อืม
โอ้โหโคตรดี
อืม โอเคประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอย่างนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ DO STOLUN กับไนซี่แดนอีสาน ลาไปก่อนไปแล้ววันนี้พอประมาณไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ว้าว
ครับ